สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตลาดนัดค่ะ ไปซื้อหมู หนังหมูติดมันค่ะ เนี่ยมาเจียวมาทำน้ำมันไว้ใช้ดูโลหนึ่งโลหนึ่งแปดสิบบาทดูสิคะเพื่อนๆ ได้หมู ได้กาบได้แคบหมูกินด้วยเนาะ เป็นกาบหมูอยู่เนี่ยมันเป็นแคบหมูได้กินกับส้มตำด้วยนู่นนะได้น้ำมันตั้งเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ได้น้ำมันตั้งเยอะเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆใกล้จะเสร็จแล้วนะนี่เห็นไหม ไหมคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำให้มันกรอบๆก่อนเนาะ ค่อยมาพอมันเย็นแล้วก็มา กรองน้ำมันไว้ใช้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ เอากาบหมูแคบหมูไว้กินกับส้มตำค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยลืมค่ะ ซื้อมาต้มให้ลูกค่ะต้ม ต้มเอาอันนี้ลงแล้วก็เจียวน้ำมันต่อเลยจ้า ที่ดักแมว <laughs> นี่ไงคะ ซื้อหมูสามชั้นมาทำไว้ทอดเห็นไหมคะมัดเป็นจุกเป็นจุกทีละทอดเนี่ยค่ะ ร้านนั้นก็เอาไปไปทอดไปอบเนาะไปอบ มะละกอจากต้นค่ะกล้วยก็จากต้นค่ะ สัมภาระเครื่องปรุงค่ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ ทำน้ำยาขนมจีนไว้ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆทำเมื่อกี้นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้าทำโน่นนี่นั่นทำเป็นต่อๆไปเลยค่ะเป็นตลาดนัดเนาะ ปลาไม่ต้องซื้อซื้อแต่นี่ขาไก่กับเลือดไก่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ทำเสร็จเรียบร้อยจ้า ส่วนขนมจีนก็ทำ ลูกอยากกินอะไรเนาะขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะก็เลยทำไปแล้วจ้า ซื้อมาไว้ให้ลูกจ้ะ ตับกับข้าวเหนียวมาไว้ป้อนเด็กๆนี่ไงยังไม่ได้จัดสัมภาระเลยจ้ะเพื่อนๆยังไม่เสร็จเลยจ้า ส่วนคุณลูกเอาไปขังไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเขาซนค่ะกลัวเขาโดนน้ำร้อนจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยค่ะ อ้างอีกทีค่ะเห็นไหมอุ้ยเป็นตาแซ่บ ใครหิวใครอยากก็มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะหุ้น ใบเตยก็อย่างงาม อุ้ยอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้เห็น ที่จริงสีมันจะเหลืองเข้มกว่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสีมันจะเหลืองเข้มกว่าอยู่ในกล้องนะคะ ไหมคะ เอออยากให้เพื่อนๆกินจังเลยเพื่อนๆจ้า หอมค่ะ เห็นไหมคะ จะทำให้มันโอ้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 อุ้ยไปเลย ไปเลยเจ้าที่คงอยากปล่อยเลยค่ะ ปล่อยเลย สวัสดีนะคะ